สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ผมมีเรื่องสงสัยครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่า น้ำตาลเท่านั้นที่ทำให้เราเป็นเบาหวาน จริงป่ะหมอ
ไม่จริงนะครับ
เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหมครับ
น้ำตาลเท่านั้นหรือเปล่าที่ทำให้เป็นโรคเบาหวานจริงๆตามชื่อโรคเลยเนาะเบาหวานก็คือภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงเพราะฉะนั้นถ้ากินน้ำตาลเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานสูงขึ้นอันนั้นเป็นข้อจริงนะครับ แต่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะขึ้นเป็นโรคอ้วนไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแป้งไขมันโปรตีนบุฟเฟ่ของหวานทุกอย่างเลยที่ทำให้ร่างกายเราอ้วนขึ้นเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้อต่ออินซูลิน
โอ้
อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่สำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายถ้าดื้อต่ออินซูลินแสดงว่าอินซูลินเขาทำงานไม่ได้สุดท้ายก็คือน้ำตาลก็สูงขึ้นเกิดภาวะเบาหวานได้ในที่สุดจะเห็นว่ากินอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นโรคอ้วนกินอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นโรคอ้วนมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้ทั้งหมดเลยครับ
เหรอครับหมอ แล้วอินซูลินเนี่ยเกี่ยวกับอายุไหมครับหมอ
เราพบว่าคนที่มีอายุเยอะขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานเยอะขึ้นครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเด็กๆจะกินของได้เยอะนะกินหวานได้เยอะไม่ใช่นะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ตามก็ควรจะต้องบริโภคน้ำตาลแล้วก็พวกแคลอรี่ต่อวันเนี่ยให้พอประมาณป้องกันอย่าให้เป็นโรคอ้วนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ครับไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นโรคอ้วนก็เป็นเบาหวานได้ทั้งหมดเลยครับ
และถ้าเราคุมอาหารดีๆก็จะไม่เป็นเบาหวานจริงไหมครับหมอ
ไม่จริงเสมอไปนะครับ
ไม่จริงเหรอฮะ
จริงๆโรคเบาหวานเนี่ยครับถ้าคุยกันในรายละเอียดเนี่ยมีหลายประเภทเลยส่วนใหญ่ของคนไข้โรคเบาหวานนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเบาหวานประเภทที่2ก็คือเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะเป็นโรคอ้วนทำให้เกิดดื้อต่ออินซูลินถ้าคุมอาหารดีๆเบาหวานประเภทที่2เนี่ยครับก็สามารถป้องกันการเป็นเบาหวานได้แต่จะมีเบาหวานอีกประเภทนึงครับที่เรียกว่าเบาหวานประเภทที่1ซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ด้วยตัวเอง
บ้าไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะปรับอาหารยังไงก็ตามคุมอาหารดีๆแต่ว่าร่างกายเขาไม่สร้างยังไงยังไงเขาก็จะเป็นโรคเบาหวานครับเพราะฉะนั้นคำบอกที่ว่าคุมอาหารป้องกันโรคเบาหวานได้ไหมจริงส่วนหนึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่แต่ก็มีคนไข้บางคนบางกลุ่มที่ถึงแม้คุมอาหารเนี่ยตัวเบาหวานก็จะตามมาครับ
โห
เบาหวานอีกประเภทนึงนะครับคือเบาหวานขณะตั้งครรภ์ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมีน้องมาอีกคนหนึ่งเนาะรกเนี่ยครับจะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเยอะแยะมากมายแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยดื้อต่ออินซูลินได้เหมือนเมื่อกี้เลยที่เราบอกใช่ไหมอ้วนดื้อต่ออินซูลินแต่เนี่ยตั้งครรภ์แล้วมีฮอร์โมนที่หลั่งออกมาแล้วทำให้ดื้อต่ออินซูลินก็กลายเป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ครับเพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็ต้องมาพบคุณหมอนะมีการปรับอาหารแล้วก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีครับเพราะว่าการที่มีระดับน้ำตาลสูงเนี่ยส่งผลเสียต่อการตั้งครรภ์ส่งผลเสียต่อเด็กในท้องด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าห้ามกินอาหารที่มีรสหวานเลยสิครับ
ไม่จริงนะครับผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคนเราต้องกินอาหารเนาะยังไงยังไงเราก็ต้องกินรสหวานมันก็เป็นรสหนึ่งในอาหารนะครับแต่ว่าอยากจะให้กินโดยที่เรารู้แล้วก็จำกัดปริมาณมากกว่าไม่ว่าคุณจะไม่เป็นโรคเบาหวานหรือเป็นโรคเบาหวานแล้วการกินของหวานเนี่ยครับแต่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเมื่อไหร่ควรพอก็สามารถใช้ชีวิตได้กินของหวานได้แต่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นกินได้แต่จำกัดปริมาณอย่ากินเยอะเกินไปครับ
และถ้าเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นไปตลอดชีวิตรักษาไม่หายขาดจริงหรือเปล่าหมอ
จริงนะครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับโรคเบาหวานเนี่ยพอเป็นแล้วก็เป็นเลยครับณปัจจุบันเรายังไม่มีวิธีการรักษาโรคเบาหวานให้หายขาดเนาะแต่ว่าเราสามารถควบคุมโรคเบาหวานให้สงบได้ครับโดยวิธีการปรับอาหารเนาะทานยาอย่างสม่ำเสมอมาตรวจมาดูแลกับคุณหมอนะครับเป็นเบาหวานแต่ว่าสามารถคุมน้ำตาลได้ควบคุมได้บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่ต้องกินยาเลยนะน้ำตาลก็สามารถอยู่ในระดับที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ไม่หายแต่ควบคุมได้ครับ
แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นเบาหวาน เราก็จะเสี่ยงเป็นเบาหวานไปด้วยจริงป่ะครับหมอ
อันนี้จริงนะครับ
เฮ้ย
ถ้าเรามีประวัติครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติเราที่เป็นเบาหวานนะครับเราก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นโรคเบาหวานนะแน่นอนมันมีหลายปัจจัยครับกรรมพันธุ์เป็นอันหนึ่งที่ส่งผลสำคัญต่อการเป็นโรคเบาหวานแต่พฤติกรรมการกินการออกกำลังกายก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย ถ้าพ่อแม่เป็นแต่เราควบคุมน้ำหนักให้ดีกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคุณก็ห่างไกลจากโรคเบาหวานได้นะครับ
โอเคครับวันนี้ได้รับความรู้เยอะมากเลยขอบคุณมากนะครับหมอวันนี้